สวัสดีครับมาครับมา สุ่ม Artifact ด้วยละอองสว่างที่ สะสมมาพักใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ 14,093 ชิ้นนะครับ มาดูซิว่า ขึ้นปีใหม่แล้ว จะโชคดีหรือเปล่าอันนี้วันที่ 5 มกรานะครับผม 2023 นะครับมา เดี๋ยว นี่คืออัตรานะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์ถึงได้นะครับผม โอกาส ก็ น้อยมากนะครับ นี่ครับ4ดาวแล้วนะฮะ5ดาวก็ 0.0006% นะ มาครับผม ยาวๆนะครับเอาให้หมดไปเลยนะครับ 14,000 ต้อนรับปีใหม่ 2023 กันไปเลยนะครับ ป้าบ210 แรก ครั้งที่2ครั้งที่2ได้ Juggernaut นะฮะ4ดาวนะครับ ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6 7 8 9 10 10 ครั้งแรกนะฮะได้ Juggernaut มา1อันนะครับ เดี๋ยวออกก่อน ดูไอ้นี่ก่อนว่าเต็มไหม พื้นที่เกือบเต็มนะ <laughs> 10 ครั้งแรกนะได้ Juggernaut นะฮะมาอีก10 ครั้งนะครับ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ครั้งได้ Juggernaut มา4ดาว มาอันนึงนะฮะเดี๋ยว ต้องมาถ่ายทิ้งก่อนนี่เกินแล้วนะครับนี่นะฮะ เต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยว เอาขายเดี๋ยวแปลสภาพ ก่อนนะฮะผม ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต่อเลยดีกว่า ไม่สต็อปแล้วไปยาวๆเลยกัน เมื่อกี้ 14,000แปลสภาพก็จะได้เพิ่มมาอีกนะครับเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะไม่เยอะก็ ดีกว่าขายทิ้งนะฮะแปลสภาพดีกว่าเพราะเงินผมค่อนข้างเยอะนะฮะ หมายถึงเหรียญนะฮะ 1,160 ล้านแล้วนะครับ มาชมกันยาวๆแล้วนะครับ เมื่อกี้ไป 250 20 ครั้งแล้วนะครับผม ดูซิว่า จะไปได้ กี่ครั้งแล้วได้ Artifact ระดับ 3 ดาวพิเศษ 4 ดาวพิเศษ 5 ดาวพิเศษ กี่อันนะฮะ เมื่อกี้ได้ 4 ดาว Juggernaut มานะฮะ ที่เป็นตัวที่ผมไม่มีนะครับ Juggernaut ผมไม่มีนะครับ ไม่มีตัวละครตัวนี้ใน Biometric ของผมเลยนะครับ สักตัวเลยนะฮะ โอ้เยอะมากเลยนะครับ ชมกันไปเพลินๆเลยนะครับ ไม่ stop แล้ว ผมจะขายทิ้งหมดเลยนะครับ 2 ดาว 1-2 ดาวนะครับ ส่วน 3 ดาวที่ผมจะเก็บไว้ก่อนนะฮะ เอาไว้ใส่ตัวละครแก้ขัดนะครับ ใส่ให้ตัวละครที่ ไม่มี Artifact เป็นของตัวเองนะฮะ ก็คือแก้ขัด หรือ ใส่ให้ตัวละครที่ มี Artifact เป็นของตัวเอง แต่ผมก็ไม่มี Artifact ให้นะฮะ ก็ใส่แก้ขัดได้นะครับ นี่นะฮะ หมดแล้วครับ 3 ดาวเก็บไว้ก่อนนะครับ ขายได้ 1,435 นะครับ มา เปิดกันต่อนะครับ 20 ครั้งที่250 ครั้งที่ 21 นะฮะ ครั้งที่ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ยาวไป 31 32 33 34 35 36 37 38 39 และก็ 40 ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ไปแปลสภาพ กันอีกครั้งนึงครับ 40 แล้วนะฮะ ก็คือแยกส่วนนะครับ เรียกว่าแยกส่วนผม ติดปากว่าแปลสภาพไปนะฮะ ในเกมเขียนว่าแยกส่วนนะครับผม 40 ครั้งแล้วนะครับผม 250 40 ครั้ง ได้ Juggernaut 4 ดาวมา 1 ชิ้นนะฮะ ไปกันต่อนะครับ ขาย หรือว่าแยกส่วนนั่นเองนะฮะ ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเงินนะฮะ ได้เงินจาก หลายๆช่องทาง ผมก็พยายามใช้เยอะๆนะ มันก็ไม่ลดสักทียิ่งใช้ยิ่งเพิ่มนะฮะ ไม่เข้าใจ จริงๆคนที่เล่นมานาน ก็อาจจะตกอยู่ในสภาวะ เงินเฟ้ออย่างนี้นะ <laughs> เงินเหลือเยอะนะครับ ผมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดวันแรกเลยนะฮะ เปิดวันแรกก็เล่นเลยนะฮะ แล้วก็ เป็นสายฟรีมาค่อนข้างนานนะฮะ จนมามีอยู่ช่วงหนึ่งผม เปลี่ยนซิม มือถือนะฮะ แล้วซิมมือถือ อันเก่าเนี่ย มันมีเงินเศษเงินเหลืออยู่ ไม่ได้ใช้นะ ผมก็ ไม่ได้โอนมาเบอร์ใหม่นะฮะ ผมก็เลยใช้เศษเงินตรงนั้นน่ะ เติมไปนะ ครั้งเดียวนะครับ น่าจะเติมแพ็คโทนี่มั้งไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ เลยกลายเป็นเลเวล1นะครับ สายฟรี สายเกือบฟรีเลเวล1แม่ พูดมาได้ สายเกือบฟรีเลเวล1เติมครั้งเดียวนะครับ ตั้งแต่เกมเปิดครั้งแรกนะ จนปัจจุบันนี้ เติมไปแค่ครั้งเดียวนะครับ อ่ะ มา ได้มา 1,500 นะฮะ ไปต่อนะครับ 40 แล้วนะฮะ มา ครั้งที่ 41 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 ไปกันต่อครับ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 แล้วก็ 60 ไม่ได้แล้วนะครับ ได้มาอันเดียว แปลสภาพต่อนะครับผม 60 นะครับ โอ้โห ใจดีให้อันเดียวนะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ <laughs> ได้มาอันหนึ่ง 4 ดาว แต่ว่าน่าเกลียดตรงที่ผมไม่มีจังเกิลน็อตนะครับ โอ้ ขายต่อนะครับ แล้วก็ 3 ดาวก็เก็บไว้ ใส่ให้ตัวละคร ที่ผมมีอยู่แก้ขัดไว้นะครับ แก้ขัดไป เพิ่มพลังเพิ่มอะไรได้ในระดับหนึ่งครับ ไม่มากไม่มาย แต่ก็ยังดีกว่านะ ยังดีกว่า ไม่ใส่ให้เลย นะฮะ ก็ใส่ไว้จนกว่าจะได้ artifact เป็นของตัวเอง แล้วก็ตรงสายนะครับ ถ้ามีก็ใส่ไปนะครับผม ช่วยได้ไม่มากแต่ว่าก็ช่วยได้นะ ขายก่อนนะครับ ผมจะขาย1ดาวเนี่ยนะฮะกับ2ดาวนะครับ ส่วน3ดาวก็ตามที่พูดไปนะครับ เก็บไว้ก่อนนะฮะ จะช้าตรงนี้ฮะ ช้าตรงแยกส่วนเนี่ยนะครับ ถ้ามีอีเวนต์ใช้เงินนี่ผมน่าจะได้ของครบแล้วนะ ดูนะครับ ใช้แต่รอบนี่ 2-3 แสนขึ้นนะฮะ60 ครั้งได้ Juggernaut 4 ดาวมา 1 ชิ้นนะฮะ เดี๋ยวดูจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ 500,000 แยกส่วนได้ไหม 1,400 นะ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะฮะ 60 แล้วนะครับ 61 ไป 62 63 64 65 66 67 68 69 70 70 พักก่อนนะฮะ พักก่อน ไปขายก่อน ไปแยกส่วนก่อนนะฮะ 70 ครั้งนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะ อุ๊ย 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 ไม่ใช่ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ 70 ครั้งยังได้แค่ Juggernaut 4 ดาว 1 ชิ้นนะครับ น่าจะสุดที่แค่ 80 นะครับ มา ภาวนาให้ได้อีกสักชิ้นหนึ่งให้ชื่นใจนะ อุตส่าห์เก็บมาตั้งนานฮะ ได้ชิ้นเดียวก็ดูจะเหงาๆหน่อยฮะ 11 12 นาทีผ่านไปนะฮะ ขอบคุณท่านที่หลวมตัวเข้ามาชมโดยเสียเวลานะ <laughs> มาลุ้นกันเล่นๆนะครับผม มาเอาใจช่วยกันนะครับ ว่าจะได้กี่ชิ้นนะฮะ 70 แล้วนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะฮะ มา น่าจะสุดที่ 80 นะฮะ สุดที่ 80 แล้วกันนะฮะ มา อีก 10 นะครับ 71 เลย 71 72 73 74 75 76 อ้าว จบแค่นี้นะ <laughs> จบที่ 76 นะ โอ้ ไม่พอนะฮะ 76 นะครับ 76 ได้จังกนอต4ดาวมา 1 ชิ้นนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะได้อีกไหม ขายอีก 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 อาจจะได้อีก 2-3 ครั้ง 76 แล้วนะครับผม 250 76 ครั้งนะฮะ ดูสิ จะได้อีกไหม 3 ดาวเก็บไว้ก่อน อ่ะ มา ได้อีก ได้ครั้งเดียวนะฮะ 77 77 นะ <laughs> หมดรับ หมดนะครับ โอเค สรุป ใช้ นี่ครับ ละอองสวรรค์ 250 ชิ้นต่อครั้งนะฮะ 77 ครั้งนะครับ ได้จังเกิลน็อตมา 1 ชิ้นนะครับ จังเกิลน็อต 4 ดาวมา 1 ชิ้นนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ล็อกไว้ก่อนนะฮะ ได้มาชิ้นเดียวนะครับ ต้อนรับสวัสดีปีใหม่ 2023 ครับผม